อู้ ถอนแสงครับ เขารวมแล้วครับ นี่ครับไต่ครับผม เห็นบนแล้วครับ โดด โดดครับ ครับเรียบร้อยครับ ผม เรียบร้อยแล้วครับผม อู้หยับไทยมาครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม <coughs> อู้ถ่ายไก่ครับผม โทรศัพท์อยู่เนาะครับผมเนาะ มีกล้องดีๆคือข้าเจ้าครับผม ไอ้นี่อดสาเบิ่งเอาครับเป็นแน่นอนครับผม อาจารย์ทุกท่านครับ เบิ่งครับผม มีช็อตให้เหยียบอยู่ครับ เอาถือ เย็นเนี่ยอารมณ์กัน มีอะไรไหม
ตัวนี้สวยว่ะ
ฮะ
ตัวนี้สวยเว้ย
ถ่ายไกลมากมันเราท้อนแสงด้วยไงมันเวลาเราถ่ายมันไม่ชัดไงนกอ่ะ ท้อนแสงอ่ะ
เอานี่ตัว
มีอย่างมามีมงคลอะไรไหมเดี๋ยวแกะให้ แกะออกให้พี่น้องเขาเบิ่งกันโอ้นกตัวนี้
นี่เดี๋ยวขึ้นที่นี่ขึ้นที่เดิมนะ อยู่นี่ตัวนี้
เออแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีก เอานกออกมา ถ่าย
นี่ไง
เออวื่นไปไหน โอ้ตัวนี้ก็แข้งใหญ่วะเว้ย แข้งเบิ่มเลยอ่ะ นกขา แข้งกัน สั้นๆอย่างใหญ่เนี่ยเลี้ยงขึ้นง่ายแป๊บเดียวขัน ถ้า3 วันไม่ขันนะไม่ต้องเลี้ยงแล้วนกอ่ะ ตัวนี้ ดิ้นยังไงวะเนี่ยติดปีกกับ ติดหมองหมดเลยอ่ะดูดิ ได้มันเส้นเล็กด้วยอ่ะ พันยังไงวะ เดี๋ยว ถ่ายก่อน แล้วค่อยไปเนาะ อื้อหือ ด้ายมันเส้นเล็กเนาะ เนี่ย พันยังไงวะเนี่ย ครับผม แต้มหกของเจ้าขี้ดื้อครับ โอ้ นกตัวนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ ครับ แต้มหกของเจ้าขี้ดื้อครับผม บัวขาดหมดเลย เสียงกลางครับ ตัวใหญ่ครับ เบิ่งแข้งครับ แข้งบักใหญ่เลย เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ติดตามใหม่ต่อไปครับผม สวัสดีครับ